สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นๆวันนี้ที่อุบลราชธานี ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับนี่ครับนี่ ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้ว สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะครับ นี่ครับ ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้ว ตู้พร้อมดอกพร้อมใช้งานหรือว่าชอบแบบนี้ครับนี่สีสวยสดใสกับสีชมพูแบบนี้ก็ได้ครับนี่ลูกค้าก็เพิ่มเติม ถ้าเป็นสีน้ำตาลสีอะไรก็สีน้ำตาลสีแดงสีเหลืองก็สามร้อยห้าสิบ บาท ถ้าสีชมพูก็ประมาณจะเพิ่มอยู่ประมาณสี่ร้อยห้าสิบ บาท เพราะว่าเป็นชมพูมุกนะครับตัวนี้ครับ ชมพูมุกนี้แบบจะเป็นสีคล้ายๆแบบสีมุกนะครับชมพูตัวนี้ ก็จะอัปเดตขึ้นมานิดนึงนะครับนี่สีชมพูนะครับหรือว่าชอบเป็นสีดำอย่างนี้ก็ไม่ต้องเพิ่มตังค์กับสีดำแบบนี้ครับ ตู้พร้อมดอกพร้อมใช้งาน ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้วเทอร์โบสิบแปด นิ้วนะครับนี่เทอร์โบสิบแปด นิ้ว วันนี้ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับนี่เป็นชุดเครื่องเสียงครับวันนี้เขาเตรียมส่งมอบลูกค้า สี่คูณสี่ สองคูณสอง ชุดกินปลา ชุดอุปกรณ์ต่างๆครับนี่ สองคูณสอง สี่คูณสี่ นี่ ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้ว สดๆทุกวันเลยนะครับนี่ครับนี่ นี่ก็เตรียม packing ส่งลูกค้าครับนี่ครับ ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้วตู้พร้อมดอกพร้อมใช้งานเนี่ยทั้งหมดกี่ใบนะแบงค์ สี่สิบ ใบนี่ครับ สี่สิบ ใบครับวันนี้ก็เตรียมส่งมอบครับวันนี้ นี่ครับนี่พ่นสดๆประกอบสดๆเลยนะครับ ประกอบเสร็จก็แพ็คเนี่ยนี่หรือฟิลเตอร์ก็ติดสดๆแบบนี้ครับฟิลเตอร์ครับนี่ นี่ใช้ดมกาวด้วยครับนี่ครับนี่
ร้อนไปด้วยครับ
ติดสดๆเลยครับนี่ครับนี่จะมีแบบพ่นแล้วก็แบบติดเนาะ
ครับผม
ถ้าแบบนี้ก็จะอ่า safe สวยเลยนะมันจะติดหมดครับ นี่ติดหมดแบบนี้ครับถ้าแบบพ่นก็มันจะละอองกระจายใช่ไหม
ครับผม
แบบพ่นจะกระจายกระจายครับนี่ ก็เตรียมในลูกค้ามาเลยครับวันนี้ วันนี้วันหยุดครับ วันนี้วันวันหยุดวันปิยมหาราชวันนี้ น่าจะ เตรียมทั้งวันนะวันนี้เนาะลูกค้า
ครับผม
น่าจะมาตั้งแต่เช้าแล้วตั้งแต่สี่คูณสี่ สองคูณสองทั้งวันเลยวันนี้ นี่ครับนี่โอ้นี่ครับนี่สีสวยเลยครับนี่สีสันสวยครับนี่ ที่ที่หนึ่งสิบสองนิ้วครับนี่ครับ นี่ครับตู้พร้อมดอกทั้งแพ็กเกจสี่ใบตู้เปล่าสี่ใบตู้เปล่า แปดพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตู้พร้อมดอกพร้อมดอกสี่ใบ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับถ้าเป็นสี่ใบ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสี่ใบแพ็กเกจพร้อมดอกนะครับ ถ้าตู้เปล่า แปดพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตู้เปล่า ถ้าสั่งหนึ่งใบก็ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับถ้าแพ็กเกจสี่ใบแบบนี้ครับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแบบนี้ครับ สี่ใบแบบนี้พร้อมดอกแพ็กเกจสี่ใบนะครับ นี่นะอุปกรณ์ชุดตู้อุปกรณ์ต่างๆวันนี้ก็ เป็น ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้ว สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตู้พร้อมดอกพร้อมใช้งานนะครับนี่ลำโพงสามร้อยห้าสิบ วัตต์แหลม unit คอม สี่ สี่ network ในตัวนี้สั่งแพ็กเกจแบบนี้ก็ได้ครับ นี่แพ็กเกจโปรโมชั่นแบบนี้ก็สั่งได้ตามโปรโมชั่นนะครับนี่ครับนี่ เราชอบเป็น ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้วแบบนี้ครับนี่ แบบนี้แบบแบบหนึ่งใบแบบนี้ครับนี่ก็เตรียมส่งมอบครับนี่นี่ก็สี่คูณสี่ครับ สี่คูณสี่ลูกค้าสั่งจองเข้ามานี่ สดๆอีกวันว่าชอบเป็นแนวสีสวยๆแบบนี้ครับนี่ ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้วครับนี่ นี่ให้ดูงานสีแบบนี้ครับนี่สดๆสวยๆแบบนี้ครับนี่ตู้พร้อมดอกพร้อมใช้งานครับ นี่นะครับอุปกรณ์ชุดตู้อุปกรณ์ต่างๆวันนี้ก็เตรียมส่งมอบทั้งหมดสี่สิบใบแต่ว่างานแพ็กเกจโปรโมชั่นต่างๆก็สั่งจองได้ตามโปรโมชั่น ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้วหนึ่งคูณหนึ่งนะครับนี่เราดูงานสีครับแบบนี้ นี่ดูสลักที่เราใช้สลักลูกปืนไม้อัดแท้ครับกับไม้ดีทีเด็ดเจ็ดชั้นยี่สิบมิลเลยนะครับ ตรงหัวจับนี่เป็นไม้อัดยี่สิบมิล ราคาเท่ากับไม้ภูเขาเลยครับแผ่นละเกือบ หนึ่งพัน บาทตัวนี้ครับ ที่เราใช้การผลิตตู้ลำโพงนะครับนี่ ราคาไม้บอกว่าสูงครับถ้าไม้ที่เกรดไม่ได้ไม่สูงก็จะเวลาเรามาตัดโลโก้ตัดตัวนี้มันจะแตกครับ เวลาตัดลงลึกๆแบบนี้มันจะแตกครับอย่างแบบนี้ก็ เนี่ยครับนี่ลึกขนาดไหนก็สมบูรณ์ทุกชั้นนะครับ นี่นะครับให้ดูกันสดๆแบบนี้หรือว่าชอบเป็นงานสีแบบนี้ครับนี่ สีชมพูสวยๆแบบนี้ครับนี่ เนี่ยเนี่ยดอกลำโพงที่ เตรียมประกอบแล้วก็เตรียม packing ส่งครับ เนี่ยดูสีชมพูที่สวยเลยครับเนี่ยนี่ เราชอบสีน้ำตาลสีแดงสีเหลืองก็สามารถสอบถามได้ตามโปรโมชั่นนะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ระวังเพจปลอมด้วยนะครับช่วงนี้ครับเพจปลอมกำลังระบาดช่วงนี้ เพจปลอมมิจฉาชีพก็เยอะครับช่วงนี้ลูกค้าก็ระมัดระวัง safety ด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัย ครับในการ ต่างๆนะเพราะช่วงนี้ ครับมิจฉาชีพค่อนข้างที่จะเยอะครับช่วงนี้ วันนี้วันปิยะมหาราชครับวันหยุด แต่ว่าร้านเปิดตามปกติครับยี่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดบรรยากาศช่วงบ่ายๆ นะครับนี่ บ่ายๆไปหาเย็นครับนี่ ก็พาชมกันสดๆทุกวันนะครับขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับท่านที่กำลังมองหาเครื่องเสียงชุดเครื่องเสียงอยู่ชุดคาราโอเกะชุดอุปกรณ์ต่างๆชุด ฟังเพลงในบ้านชุด งานต่างๆก็สามารถสอบถามได้ครับเครื่องเสียงรถแห่เครื่องเสียงอุปกรณ์ต่างๆเซตสิบแปดนิ้วว่าชอบเป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วแบบนี้ครับบาวเทคงานท็อปแบบนี้ครับ นี่ก็สามารถสอบถามนะครับนี่บาวเทคยี่สิบเอ็ดนิ้วงานท็อปนี้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทตู้พร้อมดอกพร้อมใช้งานนี่ครับงานท็อปเหล็กฉากตัวใหญ่ครับ เหล็กฉากพับใหญ่ครับนี่ครับตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์ตะแกรงปั๊มก็พับด้านข้างครับนี่ครับพับด้านข้างด้วย นี่นะครับบาวเทคงานท็อปงานสีโจตันให้สวยแบบนี้นะครับ ก็สามารถสอบถามได้อันนี้ฟิลเตอร์ครับติดแบบนี้ ติดเสร็จแล้ว เวียนหัวเลยนะครับ <laughs> นี่ครับยูริเทน ขอบคุณด้วยการติดตามด้วยนะครับยี่สิบสามตุลาคมสดๆที่อุบลราชธานีนะครับสวัสดีครับ